อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่เกม Special Force นะผม วันนี้เรามาเล่น โอ๊ยเย็ดเข้ เรามาเล่นSingle Sniper นะ <laughs> ก็วันนี้เรากลับมาเล่นเกมที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้เล่นนานฮะ ก็วันนี้เรามาเล่นในปืน PSG-1 นั่นเอง มาเปิดคลิปแรกด้วยปืนนี้กันเลยดีกว่านะฮะ แล้วใครจะดึงอะไรเมื่อกี้ นี่โดนขาไปหนึ่งดอกก็ยังไม่รู้สึกเจ็บ ต้องโดนอีกสักดอกครับผม อยู่ไหน มึงอยู่ไหนอุ๊ยไม่โดนมี3ดอกน้ำเงินเข้ามาฮะ ยังไงยังไง เฮ้ย เอ้ามึงบวกเรียดเค เอ้า รู้สึกว่าคนจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ อ้าวเหลือ3คนเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไงคิระเข้าระหว่างเกม ยังไงยังไงยังไง ตรงนี้ตรงนี้ มึงโหดเหรอไอ้ตะแก่ ไม่โดน สไนฟันผ้านะ เฮ้ย ติดตู้คอนเทนเนอร์ ใจเย็นใจเย็น มันลุมกัน3คนนะผมตอนนี้ ไม่โดนว่ะ โอ๊ย เอ้า กำลังจะยิงเลย มันซุ่มกล่องครับผม มันซุ่ม โอ๊ยตกใจ <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย ผมแม่งแต่งตัวตะโคตรเฟี้ยว นี่2 คิวไปเด้2 คิวแล้วผม เวลาว่าง มันมีคนซุ่มกล่องอยู่ เวลาว่างก็เปลี่ยนกระสุน ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย อะไรวะ ไอ้ บังอาจเอาอะไรมาฟันผมก็ไม่รู้4 คิวครับผมตอนนี้ มีสิทธิ์ได้ที่1อยู่ เราก็คิวเท่าที่1แล้วครับ แต่เราตายเยอะก็ นี่ไง5 คิวแล้วผมที่1แล้ว โอ้ย กลับมาเล่นได้ไม่นานนะฮะ อุ๊ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไอ้นี่มันชอบเอามันไม่มีปืนหรือไง มันไม่มีปืนหรือไงครับผม มันชอบเอาฟันอย่างเดียวเลย <laughs> งงครับ ที่1งงเลยโดนอะไรฟันก็ไม่รู้ แต่ก็ตายนะฮะ ตายไป1คน ยังไง1ศพ คิดรู้สึกจะมีคนซุ่มตรงนั้นนะฮะ เจวันนี้เป็นปืนคลาสสิกที่หลายคนชอบเล่นมากนะฮะ ผมว่าเชื่อว่าหลายคนที่เคยเล่นเกมนี้หรือเล่นเกมนี้อยู่ ต้องเคยเล่นปืนนี้แน่นอน ถ้าพูดถึงเอฟเก็ต้องคิดถึงปืนนี้เป็นปืนแรกแน่นอน เฮ้ย มึง สวย ไม่ตาย โอ้โห ทั้งข้างหน้าทั้งข้างๆครับ แต่เรายิงโดนไอ้เนี้ยตัวเนี้ย ไปคนหนึ่งแล้วเรายิงไปแล้วหนึ่ง ไม่โดน เล็งรอก็ไม่ได้ ไปครับเดิน เราไม่ชอบส้มครับ เราชอบเดินบู๊ อยู่ไหน อยู่ไหน ต้องกระโดดไปด้วยนะฮะ ยังไงยังไงอยู่ไหนหาไม่เจอ วันนี้ ไม่โดน นี่ไงแล้วสุดท้ายมึงมาอีกแล้วมาเจอกันหน่อยมาเจอกันหน่อยไปไหนวะโอ้โหสู้มีดมันไม่ได้จริงครับนี่คือมันเอามีดมาฟันเล่นๆใช่ไหมเนี่ย มันเอามีดมาฟันเล่นทั้งเกมเลยใช่ไหม มันไม่คิดจะยิงปืนเลยเหรอฮะ ไม่เป็นไรครับเราระยะประชิดเราสู้มันไม่ได้ไงแต่เราฟันโดนมันไปทีนึงนะขวานเรา แต่รู้สึก damage ไม่ค่อยแรง ปืนนั่นเสียงแม่งไม่ค่อยเพอเลย ไอ้ปืนที่มันพันผ้าเนี่ย ข้างหลังไม่มีใครนะต้องดูข้างหลังด้วย มาไหน เฮ้ยมึงอีกแล้ว ไม่ตายโอ้โหไม่ตายครับโดนไปนัดนึง เจอไอ้นี่ตลอดเลยเว้ย ไอ้คีระเนี่ยแม่งใช้แต่มีดหรือไงวะฮะ คืออยากอวดมีดดาบว่างั้นแต่มีดมันก็เฟี้ยวดีครับ เฮ้ยโดนที่หนึ่งแซงไป2ตัวแล้วเนี่ย ต้องเอาที่หนึ่งกลับมา ไม่โดนอีก สมน้ำหน้า มีใครมาไหมตรงนี้ บังอาจแย่งศัตรูผมไปแย่งคิวผม มึงอีกแล้วมึงอีกแล้วไม่ต้องวิ่งมาต้องระยะไกลครับ ไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวคีระคีระเรียกมันไอคีระครับ แต่มึงอะไปก่อนแล้วตามด้วย มึง นั่นแหละ12คิวครับผม พอจับทางไอคีระได้แล้วครับต้องยิงแบบเล็งดักหน้ามันให้มันวิ่งไป เฮ้ยโอ๊ย <laughs> headshot เฮ้ย โหอะไรวะโดน headshot จากคีระครับผม เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ๊ยยังไม่ทันยิงเลยเปลี่ยนปืนอยู่ เปลี่ยนปืนอยู่ มาเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวมีใครอุ๊ยข้างหลังต้องดูด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว จริงๆผมชอบเกมนี้มากเลยผมยศดอกเขียวนะฮะ เฮ้ยไอเนี่ยซุ่ม กากซุ่มเหรอเพื่อน ไม่โดนครับปืนอะไรของมันวะน่ะเสียงโคตรดัง เสียงโคตรดังครับปืนแม่ง ใครได้ยินเสียงปืนนี่ผมผวาไปหมด ยิงไงคีระไม่ทัน คีระแม่งเฟี้ยวครับ ไม่โดน โดนแต่ไม่ตาย ไม่ได้แล้วครับเราต้องพังงานหน่อย เรา โหคนแม่งเข้ามาเยอะแล้วครับ เฮ้ย โอ้โหเรานัดเดียวไม่ตายเขานัดเดียวเราตายเลยครับ อะไรฟะนี่แต่คนเริ่มเยอะแล้ว โอ้คิว10ได้ตั้ง2คน11 1คนผม12จะโดนแย่งที่1กันตลอดเวลาเลยเนี่ยเหมือนรู้สึกจะโดนแย่งที่1ตลอดเวลาฮะ เราต้องทิ้งห่างเขาหน่อย โดนไป1ดอก โหมึงซุ่มผมไม่มีที่ซุ่ม โอ๊ย กำลังจะยิงไอ้คีราเลยแม่งคิดจะเฟี้ยงอย่างไอ้จะฟาดอย่างเดียวเลยจะฟันอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ มาใจเย็นใจเย็น โอ้ว่าแล้วข้างหลังต้องโดนเราไม่ได้ดูข้างหลังเลยครับเมื่อกี้ หลอยกันมั่วหมดเรา13เว้ย13คิวตาย13เหมือนกัน ไม่ต้องมาใกล้ๆมึงเอ้ย โอเคเรายังทำสกอร์ได้ดีอยู่ครับ โอเค โอ๊ยหลบได้ ยังไงยังไงมีใครอยู่ไหม เหมือนยิงกันตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงบังอาจ15คิวเว้ยเริ่มทิ้งห่างเรื่อยๆที่2แม่งคิวไม่ได้เลยครับ ไม่โดนอีก ศัตรูทุกทางเลยทีเดียวเล่นเกมนี้ต้องมองรอบทิศครับ มองข้างหน้าและข้างหลังไม่ได้ซ้ายขวาหน้าหลังต้องมองหมด มึงตายไปคน เฮ้ยใครแย่งวะ รีติดติดติด นัดสุดท้ายแฟนสวย เลือดเหลือ1ไม่รอดครับเย้ที่2แม่งมาแรงไว้ยอมจำนน มันมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยมันแซงมาเป็นที่2แล้วเนี่ยเฮ้ย ตายซะเกิดซ้อนกัน นี่ไงเฮ้ยมึงมาโอ้ <laughs> โอ้ยโดยนี้ตลอด โดนตลอดครับผม ไม่ทันอีกเข้าไปละในโกดัง ยังไงยังไง เราต้องมองให้รอบทิศนะฮะ สวัสดีเพื่อน โอ้โหทีนี้หนีไอ้บ้าแล้วเมื่อกี้ไล่ยิงผม หนีทำไมเฮ้ยอยู่ไหนวะ โอ้รอบทิศครับเหมือนเราอยู่กลางสนามรบ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อะไรเล่า ลบลบลบนี่โดนไปดิ ต้องสองนัดเฮ้ยโอ๊ยตกใจ โอ้โหอะไรวะไม่ได้การนะครับ อีกตัวเดียวก็โดนที่สองแซงแล้วเนี่ยแต่ที่สองแม่งตายเยอะกว่าต้องอีกสองตัวนะฮะ มึงก่อนเลยแล้วกัน ศัตรูของผม ด่านนี้คือทุกคนครับเพราะไม่มีใครเป็นพวกใครนั่นเอง นั่นเองนะฮะ ปืนนี้แม่งได้เรื่องหรอ ใจเย็นเปลี่ยนกระสุนก่อน เดี๋ยวค่อยสอยนั่น ออกมาเด้ ทีเนี้ยไม่ออก นี่ไงตายซะ ตายเรียบร้อยครับผม เราอยู่ตรงนี้แหละ ใครยิงเราวะข้างหลังแต่ยังดีครับเราคิวไอคีระได้ ยังไงยังไง อยู่ไหน อุ๊ยไม่ทันเนี่ยโดนเฮดช็อตเลย ยังไงยังไงยังไงซ้ายมือเข้าซ้ายดีกว่าครับ ไปไป โอ๊ยใจเย็นเพื่อน โอ้โหโดนทั้งมีดทั้งอะไรโอ้โหนั่นว่าแล้วโดนที่หนึ่งแซงเอ้ยโดนที่สองแซงแล้วครับแม่ง24ตาย10เป็นตรงเนี้ย ยอมจำนน เฟี้ยวดีครับเฟี้ยวเฟี้ยว ไม่โดนได้ไงฟ้า โอ้ที่สามมันก็24 24กัน3คนแล้วครับตอนนี้ มานี่มึงอ่ะเฮ้ย โดน จะยิงไอตัวไก่ซะหน่อยมันก็ไม่ไก่หรอกครับแต่มันไม่ใช้ปืนอ่ะมันวิ่งอย่างเดียวคือถ้าเราจับทางมันได้เราก็ยิงมันได้ ไม่โดนอีก ยอมจำนนแม่งก็เข้าเราแล้วครับ ยังไงยังไง มีใครอยู่ไหม มึงไม่วิ่งไปทางนี้วะ ไม่ไงไม่ตายครับ สวัสดีเพื่อน โอ้ยตะแกมานี่ ไม่ตายอีก สวย โอ้ยที่หนึ่งไอ้ที่สองเท่ากันครับ headshot ไปเลยหนึ่งดอกไม่เลงด้วยครับจังหวะนี้อีก3ตัวเกมจบอีก2ตัวเกมจบ อีก2ตัวเกมจบ อีก2ตัวเกมจบอีกตัวเดียวเกมจบ ขอหน่อยนะอีกตัวเดียว ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะจ๊ะไปไหนแล้วอีกขอหน่อยนะจ๊ะทีเดียว4ตัวรวดครับผม โอเคพ่อโคตรเหนื่อยเลยครับแต่ก็มันดีไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้บ๊ายบาย